สวัสดีครับท่านที่เข้ามาชมช่อง Ta-Ueng ภูไทในวันนี้นะครับ เอาวันนี้ Ta-Ueng มีอะไรนะครับมาฝากมาพูดนะครับ ก็มีเรื่องการขอปสามนะครับคือเนื่องจากว่าเมื่อ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ผมได้เข้าไปพบท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ เข้าไปพูดคุยขออนุญาตขอความอนุเคราะห์จากท่าน นะครับในเรื่องขออนุญาตแบบปสามเพื่อซื้อจัดซื้ออาวุธปืนในกระบอก ต่อไป นะครับ ซึ่งเมื่อไปถึงอำเภอนะครับปลัดอำเภอ ก็ได้พาผมเข้าไปยังห้องนายอำเภอ พร้อมกันนี้ทางปลัดก็ได้ปริ้นเอกสารที่เป็นข้อมูล นะครับจากข้อฐานข้อมูล ออนไลน์ของกรมการปกครองนะครับว่า ผมชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับ มีปืนครอบครองอยู่กี่กระบอกกระบอกหนึ่ง สอง สามคืออะไรนะครับได้รับอนุญาตเมื่อไหร่ นะครับเมื่อเข้าพบท่านนายอำเภอท่านก็ดูข้อมูลจากเอกสารที่ปลัดยื่นให้นะครับ แต่ท่านก็ทราบว่าผมนี่มีปืนครอบครองอยู่ณปัจจุบันนี้อยู่สี่กระบอกนะครับ ท่านก็เลยถามว่า เออมีความประสงค์อะไรวัตถุประสงค์อย่างไร มีความจำเป็นแค่ไหนถึงจะขอกระบอก ที่ห้า ผมก็ได้นำเรียนแล้วก็ชี้แจงท่านด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ด้วยความด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการท่านก็เข้าใจแล้วท่านอนุมัตินะครับ ในช่วงระหว่างการที่มีโอกาสได้เจรจาพูดคุยกับท่านอย่างนั้นนะครับ ท่านก็ ผมก็ได้นำเรียนท่านว่าผมได้ทำช่อง YouTube อยู่นะครับ คือช่อง YouTube เกี่ยวกับอาวุธปืนที่ให้ ความรู้เกี่ยวกับการมีและก็การใช้อาวุธปืนการครอบครองปืนของประชาชน คนไทยเราทั่วไปนะครับรวมถึงการทดสอบ นะครับการรีวิวปืนนะครับจากสนามหรือว่าจากร้านปืนหรือว่า ปืนทุกกระบอกเท่าที่มีโอกาสนะครับที่จะได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าของปืน พอท่านทราบว่าผมได้ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอาวุธปืนท่านก็เลยฝากนะครับ ฝากว่า เออขอฝากในฐานะตัวแทนนายทะเบียนออกอาวุธ นายทะเบียนออกใบอนุญาต ครอบครองอาวุธปืนทั่วไปนะในฐานะตัวแทนนะท่านบอก ขอฝากหน่อยท่านว่านะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนได้ก็จะต้อง มีอายุพ้นบรรลุนิติภาวะนะครับ นอกจากจะบรรลุนิติภาวะคืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องมีอย่างอื่นก็เช่น นะครับมีสัญชาติไทยนะครับมีถิ่นที่อยู่ นะครับมีอาชีพทำมีรายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมีหลักทรัพย์ นะครับมีหลักทรัพย์ ในการจดทะเบียนเจ้าของหลักทรัพย์ต่างๆเช่น บ้านรถที่ดินเรือกสวนไร่นาหรือธุรกิจอะไรต่างๆต้องเป็นชื่อตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ชื่อพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็คือเรื่องการตรวจสอบประวัติจากตำรวจก็ต้องผ่านนะฮะ และอีกอย่างที่จำเป็นที่สุดนะครับ หลักฐานหรือเอกสารที่จำเป็นที่สุดในการประกอบการยื่นขอของน้องๆที่มีอายุพ้นบรรลุนิติภาวะใหม่ๆคือยี่สิบปีต้นๆที่จะไปขออาวุธปืนขอปสามเนี่ยนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับฝากมาว่านะครับ จะต้องมีหลักฐานหรือเอกสารหรือเกียรติบัตรผ่านการฝึกอบรม การใช้อาวุธปืนมาก่อนนะครับ ทางนายทะเบียนหรือนายอำเภอจึงจะ เชื่อถือนะครับเชื่อถือให้ความเชื่อถือว่าท่านสามารถใช้ปืนเป็นแล้วก็ผ่านการอบรมการใช้อาวุธปืนมาแล้วจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดสำคัญที่สุดอันนี้คือท่านนายอำเภอฝากมานะครับแต่ถ้าหากว่าบรรลุนิติภาวะอาจจะแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับแต่ว่าเอกสาร ต่างๆนะครับที่จดทะเบียนเป็นชื่อของตัวเองครอบครองในหลักทรัพย์ต่างๆยังยังไม่มี นะครับอันนี้หรือว่าอาจจะมีเพียงแค่บัตรสมาชิกสนามเหล่านี้ท่านนายทะเบียนท่านบอกว่าก็ยังไม่มีความน่าเชื่อถือที่จะอนุญาตให้ได้นะครับอันนี้ท่านฝากมา เอาละครับหวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่เข้ามาชมไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะยิ่งๆน้องๆนะครับที่พ้นอายุบรรลุนิติภาวะใหม่ๆแต่อยากจะมีปืนครอบครองตามกฎหมายนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเรียนนำมาแจ้งนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับคือถ้าหากอยากจะมีปืนครอบครองจริงๆนะครับ ก็ควรที่จะมีคุณสมบัติครบนะครับโดยที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือ เกียรติบัตรหรือว่าเอกสารผ่านการอบรมการใช้อาวุธปืนมาก่อน นั่นเองนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับ สวัสดีครับ